เพื่อนสุรีก็พามาชมบรรยากาศ การ การปั่นหมักทำนาอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับเพื่อนๆนะครับเนาะ บรรยากาศ ปั่นหมักชาวนาต่างประเทศทำงานอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับเพื่อนๆ วิถีชาวนาต่างประเทศนะครับเนาะ วิถีชาวนาต่างประเทศ ประมาณนี้เลยกำลังเตรียมดินครับเพื่อนๆกำลังเตรียมดินที่จะเพาะปลูกนะครับเนาะ เป็นท้องทุ่งนา ต่างประเทศครับเพื่อนๆทุกคน บรรยากาศท้องทุ่งนาต่างประเทศครับเพื่อนๆทุกคน วิถีชาวนาต่างประเทศครับผม ปั่นหมักเตรียมดินนะครับเนาะ คันเทนาก็เป็นคันเทนาปูนนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเนาะ วันนี้ก็สุรีก็จะพามาชม การปั่นหมักนะครับเนาะ การปั่นหมักของชาวนาต่างประเทศครับทุกคน วิถีชาวนาครับผม ต่างประเทศ ปั่นหมักตีดินนะครับเพื่อนๆทุกคน เพื่อที่จะปักดำนะครับเนาะเพื่อที่จะปักดำนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นช่วงฤดูการทำนาของ ชาวนาต่างประเทศครับทุกคน ประมาณนี้เลย วิธีการทำนาต่างประเทศครับเพื่อนๆ ปั่นหมัก แต่บรรยากาศมากครับผม การเตรียมดินเพาะปลูก เพื่อจะดำนารอบต่อไปนะครับเพื่อนๆถึงฤดูการทำนาแล้วครับเนาะจากหลังจากที่ว่าหว่านพืชหมักบำรุงดินไปแล้วเขาก็ปั่นหมักน้ำไว้แล้วก็นี่ก็มาปั่นอีกรอบนึงครับเพื่อนๆเพื่อที่จะทำการเพาะปลูกข้าวนะครับเนาะเพื่อจะดำนาข้าวเพื่อนๆ อาจจะส่งเสียงดังนั่งก็ขออภัยนะครับเนาะ มานี่เลย ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะวิถีชาวนาต่างประเทศไต้หวันครับเพื่อนๆ กำลัง เตรียมพื้นที่ ดำนานะครับเนาะโดยการใช้รถตีดินปั่นหมักนะครับเนาะปั่นละเอียดเพื่อจะดำนารอบต่อไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสุรีจะมาพาไปถ่ายทำที่ว่าที่เขาปั่นหมักเสร็จแล้วก็ดำนาเสร็จแล้วนะครับเนาะครับผมขอบคุณที่มารับชมคลิปนะครับ สุรีครับผมของแท้